ในโลกของภาพยนตร์วิทยาศาสตร์นั้น มักถูกมองว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในเวลานั้น เป็นเหตุการณ์สมมุติในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต โดยมาร์ค แอล เบลกได้สำรวจและจัดกลุ่มสิ่งที่เรามักจะได้พบในนิยายวิทยาศาสตร์เป็น 4 กลุ่มหลักๆ คือ Time Space Machine และ Monster ซึ่งคำว่า Time หรือเวลาก็มีการตีความในแง่ของวิทยาศาสตร์แตกต่างกันไป
เวลาเหรอพี่มันก็แค่สิ่งที่แบบคนเรากำหนดขึ้นมา เอาจริงๆแล้วอะถ้าเราไม่กำหนดอะมันก็แบบไม่มีคำว่าเวลาขึ้นมาหรอกมันก็แค่เป็นสิ่งที่ตั้งชื่อขึ้นมา
เวลาคือสิ่งที่ผ่านไปเรื่อยๆนะคะตอนหนึ่งวัน
ถ้าไม่มีเวลาเราก็ไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เวลาเป็นสิ่งไม่มีตัวตนค่ะ แต่เป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตเรา เช่น เวลากิน เวลาทำงาน เวลาไปเที่ยว เวลาปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เวลามันเป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่า เวลากำหนดมนุษย์แทนแล้วอะค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นทางนักวิทยาศาสตร์ เราก็ต้องพูดถึงอะไรนะฮะ เป็นแกนหนึ่งที่เรา เวลาเราพลอตอะไรต่อมีอะไรมันก็ดำเนินไปตามเวลา ถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราพยายามจะ เทียบเวลากับ <coughs> ความเร็วของแสงถูกไหมฮะ
วินาที นาที ชั่วโมง ย้อนไปในอดีต หรือทะลุสู่อนาคต ในนิยายหรือภาพยนตร์วิทยาศาสตร์หลายเรื่อง มีการนำเรื่องของเวลาเข้ามาเป็นส่วนสำคัญของการดำเนินเรื่องเสมอ
ที่ชอบจะเป็นเรื่อง Reborn About Time อะไรอย่างเงี้ย
ทวีภพได้ป่ะพี่ มันเป็นหนังดูไทยๆดีแต่ว่ามันย้อนเวลานะเพราะมันมีประตูที่เป็นกระจกแล้วก็ผ่านข้ามเวลากันไปอะไรเงี้ยสนุกดีค่ะชอบแล้วเป็นหนังไทยด้วย
คนเหล็ก ก็ดีอยู่ฮะมันสามารถย้อนเวลาได้
ชอบเรื่อง In Time ค่ะ เป็นเกี่ยวกับในอนาคตว่าคนใช้เวลาหมดไป แบบต่อวินาทีคือเงินสามารถซื้อเวลาได้
ก็มี About Time In Time แล้วก็ Tomorrowland ก็สนุกดีนะคะ แบบย้อนไปอนาคตอะไรเงี้ย
Interstellar Interstellar ก็คือแบบว่าพระเอกเนี่ยเดินทางออกไป ที่อวกาศแล้วทีเนี้ยตามหลักของแบบ การเคลื่อนที่แบบความเร็วแสงเนี่ยมันทำให้แบบเวลาของพระเอกมันเดินช้าลงพอเวลาของพระเอกมันเดินช้าลงเสร็จแล้วเนี่ย ในตอนจบตอนที่พระเอกกลับมาหาลูกมันเนี่ยตัวลูกเนี่ยคือเป็นคุณยายแล้วพระเอกยังแบบอายุ ไม่กี่ปีบวกจากนั้นนะฮะ ประมาณนี้ครับผมมันก็จะมีความเป็นไปได้เยอะมากถ้าพูดถึงเรื่องของเวลา
เมื่อพูดถึงเวลาหลายคนคงนึกถึงการท่องเวลาการเดินทางด้วย Time Machine แต่ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเวลานั้นยังรวมถึงพลังพิเศษที่สามารถล่วงรู้อนาคตและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาเช่นวันสิ้นโลกไว้อีกด้วย วิทยาศาสตร์ที่โลดแล่นอยู่บนแผ่นฟิล์มนั้น นอกจากเพื่อความบันเทิงแล้วยังเป็นเครื่องบอกเล่าเรื่องราวของเวลาที่ผ่านไปและคาดเดาถึงผลของเวลาที่กำลังจะผ่านมาอีกด้วย
หนังไซไฟคือหนังที่กำลังพยายามจินตนาการในสิ่งที่เรา ไม่รู้ และเราอยากรู้ และเรากลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้น เราก็เลยสร้างมันออกมาให้ดูว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราจะทำยังไง ถูกไหมฮะ มันคือความกลัวของคนครับ